สมเด็จร.5ก็ได้ตั้งเป็นชื่อพระราชทานมานะครับ ช้าล่าการนะครับ แล้วก็ในยุคหลังมามีการเพี้ยนเสียงมาให้เป็นคำสุภาพก็กลายเป็นชาติการ สภาพภูมิประเทศภูมิศาสตร์ของอำเภอชาติการเนี่ยเป็นพื้นที่ทุรกันดารเนาะบ้านเมืองเรากว่าจะสร้างเป็นเมืองเป็นอำเภอเป็นจังหวัดขึ้นเนี่ยต้องผ่านแต่ละยุคแต่ละสมัยขึ้นมาได้ สวัสดีครับ ผมนายสุพจน์ ดวงอุปะ ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และเป็นเจ้าของเฮือนโชคอำนวยพรครับ สำหรับประวัติศาสตร์ของอำเภอชาติการนะครับ เราก็จะแบ่งเป็น ยุคก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์นะครับ ในโอกาสนี้ผมก็จะขอ เล่าเกี่ยวกับยุคประวัติศาสตร์เลยกันนะครับ อำเภอชาติการของเรานะครับ หรือเมืองชาติการนะก็เป็นเมืองเก่าแก่นะครับ ที่มีชื่อและจารึกนะครับ มาตั้งแต่ สมัยสุโขทัยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะพบนะครับชื่อ เมืองชาตการนะครับ หรือเมืองชาตการเนี่ยมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยแล้วนะครับ รวมถึงอยุธยาก็เป็นหัวเมืองที่มีความสำคัญนะครับ ถือเป็นเมืองหน้าด่านชายขอบระหว่าง อาณาจักรล้านช้างกับอาณาจักรอยุธยานะครับ ส่วนถึงยุครัตนโกสินทร์ก็มีความสำคัญเช่นกันครับ ใน เมื่อพ.ศ. 2444 นะครับ ก็ได้มีแต่งตั้งนะครับข้าราชการมหาดไทยนะครับ ชื่อ หลวงชาติการโกศลนะครับ ก็เป็นชื่อตำแหน่ง ของกระทรวงมหาดไทยที่ให้ความสำคัญนะครับของเมืองชาติการ สมเด็จร.5ก็ได้ตั้งเป็นชื่อพระราชทานมานะครับ ส่วนยุค ก่อตั้งเป็นสุขาภิบาลนะครับ จะก่อตั้งเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนนะครับ 2514 เราก็จะพบนะครับรายละเอียด ในประกาศในราชกิจจานะครับ ต่อมาเมื่อราษฎรนะครับมีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น รัฐบาลนะครับก็ได้ยกระดับนะครับเป็นอำเภอชาติการในปี 2517 ครับ ส่วนความหมายนะครับของอำเภอชาติการนะครับ ก็จะมีได้หลายความหมายนะครับ เท่าที่ผมศึกษา มาก็ ชื่อว่า ช้าล่าการนะครับ แล้วก็ในยุคหลังมามีการเพี้ยนเสียงมาให้เป็นคำสุภาพก็กลายเป็นชาติการ ประโยคนึงที่คนนครไทยนะครับ จะชอบล้อหรือพูดเล่นๆว่าคนที่อยู่ในอำเภอชาติการเนี่ยจะไปติดต่อราชการหรือว่าไป ทำธุรกิจ หรือธุระอะไรต่างๆ ที่เดินทางไปจังหวัด หรือว่าเดินทางไปนครไทยจะเป็นอำเภอที่ไปติดต่อราชการที่ช้าที่สุดนะครับเขาก็จะบ่งบอกว่าสภาพภูมิประเทศภูมิศาสตร์ของอำเภอชาติการเนี่ยเป็นพื้นที่ธุรกันดารเนาะเขาก็เลยตั้งชื่อเล่นว่ากว่าคนชาติการจะเดินทางมาถึงเนี่ยใช้เวลา 1-2 วัน ก็ ทำให้เป็นชื่อเล่นว่าชาล่ากา ครับสำหรับสื่อนะครับที่ผมคิดว่า มีความสำคัญและเหมาะสมสำหรับยุคในปัจจุบันนะครับ ก็คือสื่อวิดีโอหรือสื่อวีดิทัศน์ครับ เพราะว่า ในโลกปัจจุบันนะครับ เรามีโทรศัพท์มือถือมีโซเชียลที่จะสามารถนำเสนอนะครับ ข้อมูล ได้ง่าย แล้วก็เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะฝาก ให้เด็กๆรุ่นหลังนะครับ กลับมาเรียนรู้ วิถีชีวิตประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของ บ้านเกิดของตนนะครับ ก็ จะทำให้เรารู้ว่าเรามีที่มาที่ไปมายังไงนะครับ และ ทำให้ทราบถึงประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองเรากว่าจะสร้างเป็นเมืองเป็นอำเภอเป็นจังหวัดขึ้นเนี่ยต้องผ่านแต่ละยุคแต่ละสมัยขึ้นมาได้